เลข6 เลข1 75 นี่มันจะได้7 ดูเอาช่วงนั้นมันนะ
เลขขันมาปู
ผู้ดำ
เรียนผู้ดำแม่สี่ตัว
สี่ตัว
ที่ตัว
อยู่เรียน ปู
ดูอีกตัวนึง อีกตัว ยังไงเนาะ ไม่ให้สี่ตัวด้วย เขียนผู้ดำแล้วฉันนำจันก่อนนะ
ครับผมปู อันนี้ปู มาอย่าฟัง
เขียนจังชื่อใช่ไหม
ยังก็ปู อันนี้ก็ปู
จะให้เขียน
เออ
แต่ลูกเจ้ากูจะก็ตัวหน่อยเทน
เขียนตัวใหญ่
ผู้ดำเอามาดู ผู้ดำนี่ นี่ก็นี่ลำได้
เขียนตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆเขียนงามแล้วแต่ว่าเขียนตัวน้อย
จันได้ จำไว้เด้อ บอก มักชื่อเด้อบักท้องใจเด้อ
ครับ
ตัวเด็กมันจะเป็นอย่างที่เด้ปูมองเห็น
ครับ
เอา หน่อยหน่อย ก่อน
ครับผม ครับ
มาจะดู ตอนที่ล้างไว้ก็บ่เอาจ้าจ้ะ
ครับ
ไม่ เขียน นี่ นี่คือตัวหน่อย
เขียนตัวใหญ่ๆ
เขียนตั้งที
เลขหก
ต่อแต่หนึ่งบ่เออ
ลากลงไปเลย นั่นแหละ
จำได้หน่อยงามบ่มึง
งามอยู่ปู่
นี่ตามคันพวกมึงเด้หน่อย เห็นบ่ มันจะมีคำกันนี่เห็นบ่ มันจะขาดได้แค่นี้เด้อนางหอยเด้อ นี่ อันนี้คือคันนี่ดูเห็นไหม คันเด้อ มันจะคำไว้ อยู่ได้แค่นี้มันได้เป็นนี่ แต่ว่าเป็นอย่างนี้ก็อย่างนี้เด้อหน่อยเด้อ
ครับ
ชัดได้เด้อลูกเด้อ
ครับ
แม่มีอีก ตัวหนึ่งเด้อ
ครับ
ตัว แต่จะมาบอก
ครับผม
ยอมมึงได้บ่ล่ะ
บ่ได้ปู่
บ่ได้จังได้มาบอกอีหลาง จุน
อืม
จุนเขาชามจุนเขา งั้นนี่ก็จุนอีกคือเขา
ส่วนที่เขาเนาะปู่เนาะ
ศูนย์
นั่งหน่อย ฉันปูดำตรงนั้น
เขียน
เพราะมันเป็นช่องเชียร์ที่ปูมองเห็น
ครับผม
ข้อนี้สุดยอดจริง นั่นน่ะ ทุน
เลขศูนย์
ทุน จนยังมึงวะ ทุนทับมันตัว
03บ่ปู่สา
คิดหน่อย มันจะเหลือไว้ใจมึงเขียนบ่ได้นะ แต่ไหนกูจึงบอกมาเอาไว้เขียน เขียนตัวนี้เด้อที่นี่เด้อ ที่นี่ก็จะเป็น ทู ฮะ ท่านแล้วนะ พูดดักเนี่ยเด้อ มันจะมี เท่านี้เด้อ
ครับ
แต่เขาจะเห็นทุนนี่ เขียน 9 7 9ชื่อไว้เด้อจะบอกให้เด้อ มันดอกได้เท่านี้ เขาเอาตั้งกันไว้แค่นี้ท้องตัวเท่านี้เด้อ อีน่าหน่อย ท้องตัว ฉันสุขีท่านี้ มีเท่านี้เด้อ
มีเท่านี้บ่ปู่ ครับผม
มันเปลี่ยนแปลงกูก็จะมาบอก
ครับผม
เอ๊ะ
ครับปู่
บักหน่อย บัญชี จะได้นาง ก่อน เดี๋ยวกูจะไปวังพญานาคกูมาดูให้ว่าเขาตกลงกันนี่ที่เขาเอาตั้งไว้นี่
ครับ
จะเป็นยังไงเด้อ
ครับผมปู่
เยี่ยม
ค่ะปู่
จื้อเด้อลูกเด้อ มันเอาตั้งไว้แต่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับผมปู่
ค่ะ
โอ้นางหน่อย มึง คือให้
ลืมตึง
กูได้
มาแล้ว